สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าออก็สิมาแบ่งปันแนวทาง เลขลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบหกกค สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสี่มันก็ วันที่ยี่สิบสี่ เลขลาวพัฒนาคือออกตัวกลับเนาะค่ะ ออกตัวกลับ วิ่งไปที่ศูนย์บน นี่ค่ะ วิ่งไปที่ศูนย์บน มันก็คือออก คือเข่าคือตัวนี้เนาะค่ะ เข่าตัวกลับ แต่ว่ามือนี้ป้าออสิมา แอดสิมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ แอดมีแนวทาง ให้ เอฟ ซี วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกกค กค เขียนตัวใหญ่ๆโลด หกหก ยี่สิบหกกคหกหก วิ่งไปที่ เลขวิ่ง วิ่งไปที่ วิ่งไปที่แปดบน แปด บน แปดบน วิ่งไปที่แปดเนาะค่ะ แปดบน จับคู่ก็คือ สามตัวเนาะจับคู่สามตัว เลขสามตัวก็มีหางหนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งหางคือแปด หนึ่งแปด เจ็ด จับคู่ก็คือแปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดห้า มื้อนี้บ่ให้ล่างเนาะค่ะเพราะว่าล่างมันหลุดไปมันบ่เข้า งวดวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาค่ะ มื้อนี้ก็มาให้แนวทางอีกให้ เอฟ ซี เอาไปแนมเบิง ว่ามันสิมาบ่ แต่ว่า เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มันก็มาอยู่คือมาตกกลับเนาะค่ะ มาศูนย์เก้า สาม ให้ศูนย์เก้ามันออกเก้าศูนย์ค่ะ วิ่งบนศูนย์ บนศูนย์ ค่ะ เลขล่างก็รูดไปว่าเขาเมื่อนี้ก็ให้ตะบนเนาะค่ะบวกเอาก็ได้ค่ะ เพื่อมันมาล่างน้ำ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาบวกเอาค่ะ ป้าออก็มาให้แนวทาง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบหก กคหกหก เวลาสองทุ่มสามสิบเนาะค่ะ คำนี้แค่นี้ป้าออที่มาให้แนวทาง ล่างมันออก ป้าออกระจับเอามีเลขหกโตเนาะค่ะ มีสูตรหกโต ก็เด่นไปที่แปดเนาะค่ะ สูตรของป้าออเด่นไปที่แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เนี่ย สี่สาม แปด เก้า อันนี้สูตรที่สองสูตรที่สอง แปดเก้าศูนย์ สูตรสอง ส่วนมากสูตรสองมันก็พอเข้าคือเขาแต่หกตัว หกตัวนี่ แปดเจ็ดห้า เจ็ดหกห้าสี่สาม แปดเจ็ดห้า สี่สามเขาก็จับเอาแปด จับแปด แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด ค่ะ จับเอาแปดเจ็ดเนาะค่ะ เป็นบนวิ่งไปที่แปดเพราะว่าแปดเลนกว่ามุง เอฟ ซี เอาไปแนมไปจับไป ล่องเบิงเด้อค่ะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน บ่ว่ากันผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะมื้อนี้ให้แนวทางสี่ คือสูตรคำนวณของป้าออนำโชคค่ะ ผิดถูกกับบ่ว่ากันเนาะค่ะ แต่งวดที่แล้วมันเฮ็ด เลขหลายโตเนาะค่ะ สูตรล่างก็หลุดไปสูตรล่างก็หลุดไปเนาะค่ะวิ่งไปที่หก ก็เลยป้าออก็เลย เอาแต่สูตรบนค่ะ บนวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก็คือให้วิ่งศูนย์ แต่อันนี้สอบส่วนตัวก็เลยวงให้เพิ่น ที่ผ่านมา สอบส่วนตัว มันก็ออก ออกเก้าศูนย์เนาะค่ะ เฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็แม่นนี่ดี แต่เฮาจับผิดซื่อๆค่ะ บัดนี้มื้อนี้ก็ ลองอีก นี่ค่ะ เอฟ ซี วางไว้นี่ ถ้าชอบประจัด ชอบประจัดขัดกับพานเนาะค่ะ ฝาก เอฟ ซี ให้เป็นแนวทางผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะ วิ่งไปที่แปดนี่แปดมันเล่นกอก็เลยเอาแปดเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ดแปดห้า แปดห้าแปดเก้าค่ะแปดหนึ่ง ไปกลับเนาะค่ะมีเลขสี่หาง เลขสี่หางสามตัวก็เอาหนึ่งมาใส่จับหนึ่งมาใส่ จับหนึ่งตัวนี้มาใส่แปดตัวนี้ค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ ถ้าเขาจับอยู่ในนี้สามตัวอาจอาจสิมาสองตัวค่ะ มาสองตัวก็ได้จับเอาตัวนี้ แปดเก้า แปดเก้า แปดหนึ่ง จับเองก็ได้เนาะค่ะ ป้าออก็มาให้แนวทางแอดมาให้แนวทางถ้าผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ช่องป้าออนำโชค ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหกกค หกหกเนาะค่ะ สองทุ่มสามสิบ ฝากให้ เอฟ ซี เบิ่งให้เป็นแนวทางผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ป้าออขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามา เบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงเฮงเฮง ขอให้ถูกทุกงวดเนาะค่ะสวัสดีค่ะ